ສອງຄອບຄົວ 10 ປາຍຄົນ
10 ປາຍຄົນ.
ໂອ້ ຢູ່ນຳກັນເລີຍ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ແລ້ວຕອນແລງເພິ່ນກັບມາ ຕອນນີ້ເພິ່ນໄປໄຮ່ໄປສວນ ຫຼືວ່າໄປນອນຢູ່ສວນ?
ເຂົາໄປນອນເລີຍກີ້.
ເອົາໄປນອນຢູ່ສວນນຳພ້ອມ.
ແມ່ນລະ.
ສະນັ້ນກໍວ່າງເດ້ນະ.
ແຕ່ແມ່ເຖົ້າຜູ້ດຽວຢູ່ເຮືອນ.
ອ້າວ ສະນັ້ນມີໝ່ອງນອນແລ້ວສະນະ.
ບໍ່ຍາກ ບໍ່ຍາກ ບໍ່ນອນ ມີຫຼາຍ.
ເອີ ມີໝ່ອງນອນແລ້ວສະນະ.
ผู้เยเวียจ้า就啥边，จ้า就啥嘛，你嘛你就还好呢。น้องก็หากลับมาแต่จีนหาได้อาทิตย์
ວ່າໄປຈີນຫວາ?
ຈີນໄປຢູ່ 2 ປີປາຍ.
ໂອ້ ໄປຢູ່ດົນແທ້ ໂຄວິດມາບໍ່ໄດ້ຫວາ?
ຍ້ອນໂຄວິດຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ມີໄກນຳທ່ຽວ ອາແຊງ ອາແຊງ.
ຮະ? ຈະມາຊິກ່ຽວນະ ຢູ່ຍານະ.
ໄປຢູ່ ໂອ້ ເດັກນ້ອຍ ຕັ້ງເດືອດຢູ່. ສະແດງວ່າເທິງນີ້ມີຄົນນອນຢູ່ເທິງບໍ່?
ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ ແຕ່ເອົາຫຍັງ ເອົາເຂົ້າສານຫຍັງ.
ອໍ ເກັບເຄື່ອງ.
ເກັບເຄື່ອງ.
ເກັບເຄື່ອງໃຊ້ເຄື່ອງຫຍັງ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ ຮະ? ເຮືອນຄົວ ຂ້າງໃນເປັນ
ຜູ້ຊາ
ໝ່ອງນອນ.
ເດ້ ເຂົາເຈົ້າມີໂຕອັນນັ້ນ ລ້ຽງໂຕນັ້ນໄວ້ ໂຕເມັນ.
ໂຕໃດ? ໂຕເມັນ.
ເຂົາເຈົ້າວ່າຊິຂາຍວ່າຊັ້ນ ຊິຂາຍວ່າຊັ້ນ.
ໂອ້ ລ້ຽງໂຕເມັນ.
ເອີ ເອົາໄປໄດ້ບໍ່?
ໂອ້ ຈັ່ງວ່າເດີໂຕນີ້.
ເອົາໄປໄດ້ກໍເອົາໄປນະ ເປັນ
ເຂົາຂາຍຈັ່ງໃດ?
ນ້ອຍອະ ນ້ອຍອະ.
ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງນີ້? ອາແສງ ນີ້
ເອົາ ເຂົາເຮັດແບບອັນນັ້ນນີ້ ເດັກນ້ອຍເຂົາຂີ່ຫຼິ້ນແບບ
ອໍ ອໍ ທາງບ້ານເຮົາເອີ້ນເດືອງດ່າງ. ນັ່ງ ນັ່ງແມ່ເຈົ້າ ນັ່ງແມ່.
ບໍ່ກ້າ ບໍ່ກ້າ.
ນັ່ງ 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 ລອງເບິ່ງກ່ອນ ລອງເບິ່ງກ່ອນ. ໂອ້
ບໍ່ກ້າ ເຕັ້ນ.
ເອີ ຢ່າໄປນັ່ງແຮງເດ້. ອໍ ນີ້ເອີ້ນວ່າເດືອງດ່າງນີ້ ເດືອງດ່າງ. ອໍ ເປັນຂອງຫຼິ້ນເດັກນ້ອຍ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ອໍ
ເອີ ສ້າງເຮັດເນາະ ນີ້ໃນບ້ານນີ້ເຮັດນະ.
ອໍ ໃນບ້ານເຮັດ ບໍ່ມີ ເອີ້ນວ່າມັນເປັນກິດຈະກຳ ຄັນໃນເມືອງກໍຊິເປັນມ້າໝູນປະມານນັ້ນ ແລ້ວກໍແບບເດືອງດ່າງຫັ້ນນະ. <laughs> ນີ້ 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 ຈັ່ງຊີ້ກໍໄດ້ ຫຼືວ່າໝູນກໍໄດ້. ໂອ້ ສຸດຍອດ.
ຊື່ໄທນະ ຊື່ຕາມວ່າສະໝັກເດີ.
ເຮືອນນີ້ຄ້າຍໆກັນເນາະ. ອັນນີ້ເພິ່ນເປັນກີ່ຕຳຫູກ ຄືກັນກັບລາວລຸ່ມ ແຕ່ວ່າກີ່ນີ້ອີກເປັນແບບໜຶ່ງ
ຄ້າຍຄືກັນ
ຄ້າຍຄືກັນ. ອັນນີ້ໂມ່ແປ້ງ ໂມ່ແປ້ງ ໂມ່ແປ້ງ.
ເຂົ້າລອກ.
ອໍ
ใส่ตัวหนังสือมึงแม่นลีลา
โอ้มีตัวหนังสืออีก โอ้สุดยอดเดี๋ยวนี้มันก็ดูนี่ ปี2001
โอ้แต่ปี2001เนาะโอ้
มีอย่างนี้7
เดือน7ที่เขาจะเขียน
เดือน7เห็นป่ะ
แม่นละ
โอ้ย2000วันที่17
แม่นว่ะ
เออเดือน4
โอ้แม่นแหละเดือน4 2017
อ๋อปี2
เอาเขาเจ้าเขียน2017อันนี้นะเจ้าเขียน โอ้ฮะนี่มาดูจินว่ามา
ไม่ได้บ่
อาพี่ดู
อ๋อนี่เพื่อนพักเสาคู่วะ
แต่ว่าหลังนี่ของ
สบายดี ว่าจะได้ภาษาเขากัน
这个
โยซาตุเมียอยู่โยซาตุเมียอยู่
โยซาตุมใหญ่อ่ะ
โยซาตุเมีย
ฮะ
โยซาตุเมีย
โยซาตุเมีย ตัวผู้บ่ได้
บ่ได้
ต้องโยซาตุเมีย
โยซาตุเมียสบายดีอยู่
โยซาตุเมีย โยซาตุเมีย สบายดี
อยู่คนเดียว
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 เอ้าเราบ่มีครอบครัวว่ะ
บ่มี
เอ้า พ่อแม่ก็บ่มี
บ่มีแล้ว
พ่อแม่เสียแล้ว เราอยู่ผู้เดียว โอ้
啊，这样个。
เรียนจ้าจะสอน
也点点会也有。
เราไปไฮมาเหรอ ไฮเราอยู่ไกลบ่
โน้ยดิก็ไม่โห
น้องเนี่ยแบบ
โอ้ใกล้ๆสิ
ฮะ
อยู่ใกล้ๆ
ใกล้ๆนี้ใกล้ๆนี้ย่างจักนาที
ชื่อจิโมมาชบ่วะ
มาเช่น这个。
ประมาณ10ปลาย
มา10ปลายนาทีสำหรับลาวเด้
ไปเชียนมา
เสียเนี่ยเรา10ปลายนาที
这个这样对对。
แต่สำหรับเฮานี่ห่วย
อ๋อเศร้า30แล้ว
20 30พุ่นน่ะ
啊，这个这样的。那那忙在家忙有。
啊，
嗯，俺们这在那还就这一在那里。
อันนี้เฮือนพักขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ อันนี้เฮือนพักเสาคู่เนาะ
他那一起来，哦，他那干嘛？他去关门家，他都起来。
是不可以，那他都不得可以那样
เป็นจังได๋คนบ้านนี่บ่จักทางไป ฮะโอ้ยพาหลงป่าคนนี่ น้ำรุดอีกแล้วเด้อมามัดใหม่เด้อ
โอ้นี่แบบ
อันนี้ผู้สาวบ่หรือว่ามีผัวแล้ว ฮะ
ผัวแล้ว
ผัวแล้ววะ
ไปเด้อ
หายตัวแล้ว กำคอเสือแล้วไปใส่แล้วปิ้วโหลดโอ้บ่ทันแหละ ฮะ ไปทางใดล่ะ อยู่เทิงห้านั่นเย็นดีนอตากผ้าน่ะ
ผู้สาว
ตอนไหนฝนตกผ้าเจ้าก็เปียกคือเก่า
เจ้าน้อยขึ้นไหม
โอ้เป็นจะเย็นดีแท้ ฮะ
มองทายแม่อย่างอำน้ำอยู่นี่
เย็นดีวะเย็นดีวะ เป็นจะเย็นดีเนาะ เย็นดี หนาววะ หนาว หนาวเหรอวะ หนาวเย็นดี อยู่ว่ากัน สบายดี โอ้มาอยู่มืดแท้
ด้วยนั่นแหละ
เจ้าเป็นผู้เฮ็ดเกิดวะ เอาเราเกิดเอาเกิดลูกน่ะเจ้ามีหมอออกบ่หรือเราออกเอง
บ่แม่มาเฮาเอาเอง
เราออกเองเจ้าก็โพ
เออ
แทนที่สิพาเราไปหาหมอ เจ้าไปเอาเราให้เราออกเอง โอ้ โอ้ยาพื้นเมือง
เออ
เจ้ามานั่งพี่แม่มานั่งพี่แม่ มานั่งพี่แม่ โอ้แสดงว่า
แม่
แสดงว่าลูก5 คนนี่เราเกิดเองเบิด
เออมันก็เองนั่นแหละ
บ่มีผู้ช่วยเกิดเลย
เอาก็ช่วยเอาก็จ้ามานะจ้าแม่มาแล้วก็ให้มันเกิด จ้าอยู่พี่นะจ้าอยู่พี่แหละก็เออจ้าอยู่พี่แล้วก็ อ๋อเรานี่มันอันน่ะถ้าเราบ่จ้านี่บ่มีแฮง
นั่ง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  เว้ย บ่ได้แล้วเจ้านี่นะ มื้อหน้าเจ้าก็ซอยเบ่งตัว ซอยเราเบ่งน้ำพร้อมตัว
ซอยโอ้
ปึ๊บซั่นแน่ ฝึกไว้เด้ออาแซงเจ้านะ ฝึกไว้เด้อ อ๋อ ผู้ชายจะคนก็
สองคน
ผู้ชายสองผู้หญิงสาม
เออ อันน่ะผู้ที่สี่กับผู้ที่หนึ่งนี่ผู้ชายแล้วก็ผู้ที่สองผู้ที่สามแล้วก็ผู้ที่ห้านี่ผู้หญิง
ผู้หญิง โอ้ มา เลี้ยงลูกหลายคนนี่ทุกบ่
ทู
ทุกโอ
เพิ่นเยอะๆแล้วงูแต่งูเนาะ
ทุกโอก็จะออนไลน์เนี่ย มันหักมีเนาะ
เออก็มาฮักมี
มันหักมี เอา กินน้ำตาเด้
กิน
ฮะ
ยันนอนบ่ครับ อันนี้แม่นอันที่ตรงยา
บ่เรากินแล้วแก้เจ็บหลังปวดแอว
บ่มือเถอะ
แล้วผมไม่เอา
แล้วบ่
บ่แม่นนะ
น้ำยา กินแล้วแก้นี่วะ
แก้ปวด
แก้ปวดหลัง เออ กินแน่เจ้าเจ็บหลังบ่ บ่เจ็บเลย
ฮะแล้วจิให้ชินให้
มาต้อยมาต้อยจีบ่
อ่ะจิตาดู
กินอยู่อ่ะเรา
อ๋อกินนั่นนี่กินนั่น
บ่
บ่กินนั่นนี่
มาต้อย
ข่อยบ่กินแล้ว
กินแต่น้อยนึงเขาก็เกี่ยว
เจ้ากินบ่
กินนั่นนี่
อ๋อได้ลูกหลายยังกินเหล้านี่ที่ ฮะ
ก็บ่มีซาก็บ่เฮามาเธอนี่ก็บ่มีหยังก็
ว่าอ๋อคิดว่ามีลูกหลายยังกินเหล้ามีลูกหลายกินเหล้าสิกินน้ำข่อยก็มีสองคนข่อยน่ะ
บ่เนียนหลาย
โอเคอย่าเย็นหลายได้
บ่มีหลาย
เย็นน้อยๆมันเป็นประเพณีฮีตคองเนาะ
โดยแม่
เลยกินเหล้าหน่อยนึง
พอมาถึงพงสลีนี่เราต้องกินเหล้าเขาพงสลี
โอ้โหอันหลายเลยตู้
บ่หลายบ่หลายซะนี่นี่
ไม่ค่อยวะ
เออ
แม่นแล้ววะ
มาเลยเข้ามากิน
เอาจักน้อยเพิ่นสิเอา
แต่นายก้อนก้อน
โอ้
ไปนี่
อันนี้อาแซงอาแซง อ๋อ อาแซงเจ้า
เอามา
อ๋อเอาไว้ก่อนเพิ่นกินน้ำหลัง
ก็กินนะเก้า
เอาหมุนกล้องนี่มาสั่งแล้วจันหน่อยตามล่างไปแล้ว
อ่ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อแฮงกันเด้อ เจ้าเจ้าเจ้าอาแซง
เดินทางมาไกลก็บ่มีสร้างก็น้องมาฮอดมาเทินฮอดยาฮอดเหือก็บ่มีสร้างของกินน้ำกินน้ำแล้วก็ไป
เจ้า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 คือกันขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ด้วย
อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
ด้วย
ได้ลูกก็ขอให้ลูกค้ำลูกคูณเด้อ
ด้วย
หังมีหังมีเด้อ
ด้วย
อ่ะ ให้ได้เมียไวๆเด้อเจ้าเด้อแซมเด้อ เดี๋ยวจะให้คุยเองนะช่วยเขาเบ่งได้เจ้าน่ะ ผูกหลาย
เอา
บ่แล้ว
เอาพอแล้ว
เอาคุณด้วยนะ
ฮะ
อ๋อบอกคุณ
อ๋อบ่คุณก็ต้องเป็นตามที่ตามของ
โอ้ อันนี้ของข่อยเด้อ
บ่แม่น
บ่แม่
วะ
เจนี่ของไอ้นี่ บ่แม่ไอ้แต่นี่เป็นพ่อเต้อายุจักปีแล้วอ่ะพ่อเต้พูดสินี่
โอ้ยังเชื่อว่า ถู ไปเมื่อซะน่ะโอ้ยพอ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  หลายๆรถหั่นน่ะ หนักๆรถอ่ะ
บ่เสมอกันเลย
เอาน้ำก่อนซะนะ น้ำก็น้ำอุ่นๆ
เอาบ่เขายาที่อยู่นี่ไง
นั่นแม่
เจ้า
อันนี้นี่ยานี่นี่ สมมุติว่าเนาะตัวว่าขาหับบ่ล่ะแขหับบ่ไอ้สั่งอันนี้อันนั้นนี่มาอบยานี่นี่
เจ้า เออ
โอ้บ่กล้ากินนี่แหละ
ว่า
อืม
เศร้าเลย
แม่น
อืมดีเลย
โอ้
เดี๋ยวยาน
ห่วย ทำมาดีปานนั่นกับปั่นกันนี่ดู
<laughs>
อืม
เออก็อีแม่เอามาป้าซะเนี่ยก็เอาไปเลยแม่
อืม อืมถ้ามีก็มาปั่นกันนี่ดูกันดีปานนั่นน่ะ
อืมดีได้อันนี้นี่
โอ
ดี้ดี
เนี่ยพ่อเฒ่าของอาแซนี่แหละอันน่ะฮู้จ้านี่นี่แล้วก็น้องสาวเฮานี่ไปเอาผัวล้านใส่มันแล้วก็ย้อนจิฮู้
โอ้ อ๋อเดี๋ยวนั่นเนาะ
ยานี่น่ะ เออ
ห่วยปั่นนี่เด้อกันนี่เด้อ
เออ
อ่า
อ่า
อ่าได้หักแพงเด้
ไปกัน
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
เจ้า
อืมเอาหันมันยืนเดินทางปลอดภัย
อ่ามันยืนเจ้าเจ้า ก็อันที่สามที่สี่บ่ปลอดภัยละเดินทางมานะ <laughs> ก็ซ้ำนี่ปลอดภัยอยู่
<laughs> อ้าวก็ต้องได้ปลอดภัยอยู่เนี่ยก็
อืม อืม อืม
ก็เดินทางมาไกลนี่ ต้องกินเด้อนี่น่ะ
วะโอ้ เจ้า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 โอ้ ขอมกขอบใจหลายเด้อ
ได้ได้ได้
ข่อยก็บ่มีหยังต้อนเจ้าคือกัน
ได้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
<laughs> โอ้ไปล้างซะก่อนจังต้มเนาะ
อ๋อไปล้างสะอาด
เออนั่ง
อืม
ก่อน
แล้วก็ใส่เหล้าแล้วก็ กินก็ได้บ่เป็นหยัง
อ๋อดองเราก็ได้
ดองเหล้าก็ได้
เออ ดองเหล้าแล้วก็กินก็ได้
อ๋อ เจ้าแก้เจ็บหลังปวดแอว
เออเออมาคิดเธอก็ออกมานี่
อ๋อ ขีดกระเทอะก็ออกมาเบิดเลย
เออ
แก้โควิดได้สนะ
เออถ้า ไอซะนี่คิดเออ
แบบว่ายา
เออ
ล้างอันน่ะสารพิษเลยตัวนี้นี่คือกันคือยาลวงคือยาลวงตัวนั้นยาล้างสาร
อืม เจ้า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 อ่ะขอบใจขอบใจขอบใจ
พิษ
ขอบใจอืม เด้อขอบใจเด้อขอบใจเด้อน้องสาวเด้อขอบใจเด้อ
อยู่ในเนี้ยเข้าใจแล้วนะเข้าใจ
สนับสนุนการเดินทางโดย